ถ้าสังเกตเนื้อหานะฮะเนื้อหาก็จะมี
อืม
มวลสารค่อนข้างเยอะทั้งเป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งแล้วก็เป็นดินที่หลวงปู่ท่านหามา
อืม โอ้โห
รวมกับผงมวลสารของท่านเยอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างแต่พระพวกนี้ส่วนใหญ่เวลาผมนั่นก็คือผมจะไปถามหลวงปู่เองเลย
อืม อ๋อ
ว่านี่ท่านสร้างไหมนี่ท่านสร้างไหมเพราะบางทีไม่มีใครรู้ดีเท่ากับผู้สร้างอยู่แล้ว
สร้างใช่แล้วอย่างนี้เวลาเราไปถามหลวงปู่หลวงปู่เห็นปุ๊บจำได้
จำได้ขอไปด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ
ต้องต้องคิดดีๆก่อนไปหาท่านบางทีขอแล้วก็
<laughs> เราไม่ให้ไม่ได้ด้วย
ไม่เอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> เราก็ต้องให้อะเนาะคือแต่แต่อันนี้คือ
องค์นี้ด้วยรุ่นแรกอ่ะตอนผมไปรับกับหลวงปู่อ่ะ
เหรอ ฮะ
หลวงปู่แกล้งก็คือว่าหลวงปู่ท่านเอาไปแอบในจีวรเลยแล้วผมก็หาพระไม่เจอ อะไรเงี้ยครับแล้วก็บอกว่ายึดแล้ว
ยึดแล้ว <laughs> ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็ออกมาให้ตอนหลังนะท่านก็มีอารมณ์ขันท่านก็หัวเราะ
แต่สวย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 ใช่หลวงปู่น่ารักมากเอ่อโอ้องค์นี้สวยมาก เขาจะมีรอยขาวๆนี่คืออะไรนะครับ
ก็ ครับ เหมือนเป็นรอยสเปรย์นะครับ
เดี๋ยวอันนี้ตะกรุดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไล่ส่องดู
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องส่องเลยโอ้นี่เราไม่รู้หรอจริงป่ะมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรนะครับผมจำไม่ได้พระมันเยอะ
ราคาขึ้นเลยนะมีตะกรุดเนี่ย เหมือนจะเป็นแต่ว่าไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร
ครับผม หรืออาจจะเป็นกริ่งที่ทะลุออกมาก็ได้ครับ
วางไว้ก่อน อ่าเป็นไปได้ถ้าเป็นกิ่งก็ต้องมีเสียงสิ
ลองดูได้ มีไหม
เออจริงด้วยครับ
กิ่งใช่ไหมฮะ อ่าใช่เป็นกริ่ง
<laughs> เป๊ะ อ่ะเจอแล้วองค์นี้แอบนี่องค์นี้สวยครับ นี่ ข้างหลังอ่าเหมือนกับเป็นเขียน
จะมีเขียนคำว่าปู่หิน
ปู่หินอ่า
แล้วก็จะมีปู่หินหนึ่งศูนย์หนึ่งก็มี
โอ้โห
มีหลายแบบครับ